สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
โหลโหล
รอแป๊บนึงนะคะ
ได้เลยครับ
พร้อมไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
เอาแล้วนะ5 4 3 2อ่ะวันนี้LOVEiS คว้าหลายรางวัลเหมือนกันนะคะรางวัลอะไรบ้างคะ
โอ้ก็มีพี่นนท์ไปนะครับ
รักแรก
อ่า
ผมรางวัล OST
เข้าชิงกันเองเข้าชิงกันเอง
<laughs> ชิงกันเอง
ยินดีด้วย
ครับผม
อย่างที่ถือตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้มีเดินมาส่งของเฟิร์สวันแล้วก็สลัน
อันนี้เป็น Best Collaboration ครับผมนี่
ตื่นเต้นไหมฮะกับการรับรางวัลในครั้งนี้ คุณเฟิร์ส
<laughs> ขาสั่นขาสั่น
ทุกสายตาจ้องมาที่ผมเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นมากพูดไม่ออกเลยฮะ
เออ มีการเลิ่กลั่กบนเวทีเกิดขึ้นไหมฮะ
ดีใจ ไม่ตอนแรกอะคิดบทไว้แล้วแล้วมันสลับไปสลับมามากเลยบนเวทีเมื่อกี้
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะของเรา
ก็ดีใจแทนน้องครับเพราะว่าก็กับเฟิร์สก็ทำงานกันมานานนะครับร่วมงานกันมาผ่านอะไรกันมาเยอะอะไรเงี้ยเราก็
อืม
แบบดีใจแทนเฟิร์สแล้วก็แทนแฟนๆทุกคนด้วยว่าเหมือนแบบ เขา support มาเขาให้กำลังใจเขา support น้องเต็มที่ก็มันก็เห็นผลแล้วในวันนี้ครับแล้วก็หวังว่าแบบเขาจะเหมือนติดตามแล้วก็ฝากผลงานต่างๆของเฟิร์สในอนาคตไว้ด้วยเช่นกันครับผมครับผม
อ่าซาร่าก็ได้เข้าชิงด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณ
ดีค่ะได้เข้าชิง
บอกเข้าไปว่ารู้สึกยังไงที่เข้าชิงกับพี่เบิร์ด
มันส่งคลิปร้องไห้มาวันนั้นน่ะที่มันเห็นว่าเข้าชิง
บอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอย่างเงี้ย
ไม่เรามีความรู้สึกว่าคนที่เข้าชิงมันรออยู่ตรงกลางพี่เบิร์ดกับพี่นุ่น มันรู้สึกดีแหละ
น้ำตาไหลเลย
ไม่คือตรงเนี้ยคือเขาอะดึงหนูมาหนูว่าก็เลยจะมา
ดึงขึ้นมาบนเวทีด้วย
มาร่วมยินดีกับน้อง
มาเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
สลันไม่มาซาร่ามาแทน
เขากรี๊ดเราแหละเขากรี๊ดเราเขากรี๊ดเราคุณซาร่า อ่ะคุณปาปวในฐานะผู้บริหารค่ายค่ะคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีกับความสำเร็จของน้องๆครับ เท่านี้แหละครับ
ขอบคุณมากครับพี่ เป็นคนพูดน้อย
เล่นเกมกันต่อ
ดีใจขนาดไหนครับที่เห็นผลผลิตของเราแบบงอกงามขนาดนี้คุณ
โอ้โห
จริงๆภูมิใจมากครับแล้วก็ต้องบอกว่า จริงๆเราเป็นแค่ส่วนเล็กๆมากๆจริงๆทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยเขาแบบมาด้วยความสามารถเขาล้วนๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็
อืม
ดีใจที่เหมือนแบบเราได้เป็น เรือจ้างพาเขาไปถึงฝั่ง
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นหัวเรือใหญ่ดีกว่า
โอเคโอเค
ก็เคยมีวันที่เฟิร์สเหมือนแบบบอกว่าเหมือน กลัวที่จะ ทำตรงนี้ต่อแล้วหรือว่าไม่กล้าที่จะร้องเพลงหรือขึ้นไปโชว์อะไรเงี้ยเราก็ รู้สึกดีใจนะที่เขาตัดสินใจที่จะ ข้ามผ่านตรงนั้นมาแล้วก็มาถึงวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนทั้งรอบตัวเขาแล้วก็แฟนๆที่เหมือนเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้เขาเหมือนกับแบบก้าวผ่านกำแพงนั้นมาได้แล้วก็แบบยังสนุกกับการร้องเพลงยังสนุกกับการทำเพลงอยู่ต่อไปครับผมใช่
เฟิร์สดีใจขนาดไหนครับกับการตัดสินใจในครั้งนั้นของเราที่ไม่ผิดทำให้ถึงวันนี้ได้
ก็ ดีใจมากๆครับ วันนี้ดีใจที่สุดเพราะว่าได้รางวัล
อ่า
ใช่แล้วเหมือนเป็นตัวการันตีว่าเรายังไปทางนี้ได้นะ
อ่า
ยังมีคนที่รอฟังเพลงเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ฝากผลงานเลยค่ะคุณ
ครับผมตอนนี้นะครับก็มีเพลงใหม่นะครับ ชื่อเพลงว่าอยู่ด้วยกันทุกเทศกาลนะครับผมก็ฟังได้ทุกช่องทาง
คุณจะปล่อยเพลง
ของซาร่าก็กำลังจะปล่อยเพลงค่ะ ชื่อเพลงเก่งไม่พอใช่
เออ
ชื่อเพลงเก่งไม่พอกำลังจะปล่อยค่ะ ก็อยากให้ฝากให้ติดตามด้วย จริงๆล่าตั้งใจทุกผลงานนะก็ฝากติดตามทุกคนด้วย
ครับผม
อ่ะคุณในฐานะผู้บริหารคุณอยากจะฝากอะไรกับน้องๆมาให้มีหลากหลายโปรเจกต์ที่จะ
วงมีน
ได้
เกิดขึ้น
เดี๋ยวให้พัดฝากดีกว่าครับ
โอ้
อ๋อเหรออ๋อมันเยอะใช่ไหมก็ สำหรับวงมีนก็ปล่อยเพลงอยู่เรื่อยๆครับก็ ล่าสุดก็จะมีขอบคุณที่เกิดมาให้รักกับเราไม่รักกันตอนไหนที่อาจจะแบบว่าคุ้นๆหูกับผู้ฟังกันบ้าง
โปรเจกต์ที่เพิ่งทำไปกับ
ใช่แล้วก็เนี่ยเพิ่งทำกับน้องพีมนะครับพีมวสุวงบัสนะครับผมก็ได้มาเอาเพลงตกหลุมรักซ้ำๆมาเหมือนแบบ
คุณมีวัสดุด้วย
rearrange ใหม่นะครับเป็นโปรเจกต์ Play with Mean ที่เราทำกันสนุกๆครับ
หมายถึงว่าเพลงดี
หมายถึงพวกพี่
เพลงดี
ไม่ใช่ที่ส่งมาไม่ใช่
<laughs> ครับผมก็น้องน้องน่ารักมากขอบคุณทาง
คนใต้ที่จริงใจ คนใต้ที่จริงใจ
ขอบคุณพีมวสุมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทางทีมบัสด้วยแล้วก็ซันเลย์ด้วยที่เขาแบบโหเหมือนตอนแรกที่ติดต่อไปก็ตื่นเต้นครับแต่เขาก็เหมือนแบบเฮ้ยตอบรับมาทันทีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาตั้งใจทำมาลุยกันเต็มที่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ฝากผลงานน้องๆในปีนี้ด้วยนะครับในมาทั้งหมดมีศิลปินอีกเต็มไปหมดเลยครับผมแล้วก็ฝากของทั้งเฟิร์สของซาร่าด้วยก็ ทุกคนตั้งใจมากๆครับฝากทีมงานผมด้วยครับฝากบริษัทผมด้วยแล้วกัน <laughs> ครับผม
ฝากทุกอย่างเลย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากนะครับผม
ถ่ายรูป
ครับ รับแทนสลันกูเป็นสลันไปแล้ว ครับ